เราจะพาทุกคนเข้าไปใน Multiverse ผมก็จะ intro ฟึบฟ้าฟึบฟ้าใช่ป่ะวะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็กลับเข้ามา คือต้องบอกว่าคู่เนี้ยคุณโอ้กับคุณขวัญนะคุณโอ้เขาเป็นคนแบบชอบมาเวลมาก แล้วคุณขวัญเนี่ยเขาเป็นคนชอบแต่งชุดไทย เราก็เลยพยายามเอามาเอามารวมกันให้ได้ว่าเฮ้เราจะเล่นสองสิ่งเนี้ยที่เขาชอบยังไง เราก็เลยเอา Multiverse มาเล่นทำเป็นว่าเจ้าสาวหายเข้าไปใน Multiverse แล้วเจ้าบ่าวจะต้องตามหา ซึ่งเราก็จะได้พาไปย้อนยุคย้อนอดีต ทางเจ้าสาวเขาจะได้แต่งชุดไทย จะได้เจอในหลาย ๆ ยุค ซึ่งความยากก็คือเป็นครั้งแรกที่เราจะมีพ็อปเยอะที่สุด มีชุดเยอะที่สุด นักแสดงจะต้องเปลี่ยนชุดบ่อยมาก เพราะว่าเราย้อนไปยุคอยุธยา ยุคสงครามโลก และก็มีไปในสงคราม Avenger Infinity War ด้วย